ธรรมะสวัสดีทุกท่านก็พบกันยามเย็น หลังจากที่ทำวัดสวดมนต์นะสวดมนต์ ก็พบกันทางช่อง ยูทูบ วัดเสลา นาก๊อกนาก๊อกในวันนี้ ก็ตลอดระยะเวลาเนาะที่ ทำ YouTube มาตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันยี่สิบเนาะสองพันยี่สิบคศสองพันยี่สิบตอนนี้ก็สองพัน ยี่สิบสี่นะก็ใช้เวลาระยะเวลา ห้าปีเนาะจึงมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน นะก็ต้องขอขอบคุณเนาะ กับความมีน้ำใจนะกับ เอฟ ซี เนาะที่ติดตามชม สาระข้อมูลธรรมะสาระประโยชน์ ทางช่อง YouTube Wat Salaonakok จนมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน คนนะก็เป็นการเพิ่มพลัง กำลังใจนะให้เรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำช่อง YouTube เพื่อเก็บ เกี่ยว เก็บเกี่ยวเนาะวันเวลาที่ผ่านไป โดยที่ไม่สามารถที่จะหวนกลับคืนดั้งเดิมได้ลงบันทึกไว้ใน อากาศในช่อง YouTube เพื่อเตือนสติให้เรารู้ดูทัน กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะกับสิ่งที่ผ่านมาว่าเราได้มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่เราได้ลงมือทำลงมือปฏิบัตินะก็เพื่อ อันหนึ่งอันที่สองก็เพื่อเป็นกรณีศึกษา กับอดีตที่ผ่านมา เรามีประเพณีวัฒนธรรมกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำลงไปนะก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะก็นำเสนอในส่วนที่ดีที่สุดคิดว่าดีที่สุด เพื่อประโยชน์นะเพื่อประโยชน์แก่ เอฟ ซี เนาะที่ติดตามชม ช่อง YouTube Wat Salaonakok นะก็ตั้งแต่คศสองพันยี่สิบจนถึงณขณะนี้ก็สองพันยี่สิบสี่ก็ห้าปีกว่านะก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จ บนเส้นทางของความพยายามนะที่ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากขอบคุณนะสำหรับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามช่อง YouTube Wat Salaonakok ที่เสนอสาระบันทึก สาระธรรมธรรมะประเพณีวัฒนธรรมเหตุการณ์บ้านเมืองเกี่ยวกับด้านพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมและความเป็นมาเป็นไปของหมู่บ้านชุมชนสังคมนะบันทึกลงในอากาศในช่อง YouTube เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาเป็นประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติศาสตร์นะทุกท่านทุกคนนะก็ มีพลังเนาะมีพลังกำลังใจ ที่จะทำดีนะที่จะทำดีส่วน เหตุส่วนเหตุผลอื่นนะจะมีหรือไม่มีคือเกี่ยวกับรายได้นะก็ เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะนะครับไปเรื่อย ตามสไตล์ที่ผู้นะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะก็คือ เก็บเกี่ยวนะ ภาพภาพนะ งานกิจกรรมชุมชนสังคม ลง ยูทูป นะเพื่อ ทำงานทำวันเวลาที่มีอยู่ให้มีประโยชน์ ให้มีประโยชน์นะกับสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่เป็นอยู่ นะก็ต้อง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะให้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพราะว่า เรามาทำ ยูทูป นะก็คือบันทึกเหตุการณ์ที่ เป็นจริงที่อยู่เฉพาะหน้า เมื่อมีโอกาสก็จับ กล้อง โทรศัพท์นะคือการถ่าย ยูทูป ก็คือ ใช้โทรศัพท์ตัดต่อด้วยกล้องโทรศัพท์กล้องเดียวเนาะเพราะว่าไม่มี รายได้สนับสนุนจากใครเนาะจะใส่ ก็อาศัย ความเนาะมุ่งมั่นตั้งใจที่แท้จริงนะไม่ ย่อท้อนะทำอะไรทำจริงนะกริยาเทกริยาเทนัง ทำอะไรทำจริงไม่ทิ้งความตั้งใจเนาะก็เพื่อประโยชน์ ที่เป็น ธรรมที่ประโยชน์ประโยชน์ที่เป็นสติปัญญาที่ประโยชน์ในเป็นข้อเตือนเตือนสติ เตือนจิตสกิจใจเราท่านทั้งหลายนะ เตือนใจเราท่านทั้งหลายให้เกิดประโยชน์ที่สุดในส่วนที่เราจะทำได้ เพราะว่าบางครั้งอยู่ในช่วงอยู่ในช่วง ของการประกอบพิธีนั้นก็คือถ่ายไม่ได้ไม่ได้นะดูที่พูดดังเพี้ยนเลยดีใจ อยู่ในช่วงของการประกอบพิธีนั้นก็ถ่ายไม่ได้อยู่แล้วนะจะถ่ายไปก็ไม่ ดูไม่งาม ถ้าเสร็จพิธีนะก็ไปถ่าย แล้วก็บางครั้งนะก็อยู่ในกิจการสำคัญสำคัญนะก็ ในฐานะพระเนาะเราจะไปเดินถ่ายจุนจ้านนะในพิธีสำคัญสำคัญก็ดูแล้วก็ไม่งาม อย่างน้อยคือต้องคำนึงถึงนะ ภาพรวมนะภาพรวมก็คือ ป้องกันการกระทบกระเทือนนะวงการของคณะสงฆ์เราต้องระมัดระวังให้ดีที่สุด ก็โดยมากคือจะเก็บภาพ ที่อยู่เบื้องหลังที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เก็บภาพที่ธรรมชาติท่านในงานพิธีจริงๆนั่นคืออยู่ในช่วงร่วมพิธีนั้นก็ถ่ายไม่ได้และจะเดินไปถ่ายตอนที่เขาทำพิธี ประกอบพิธีอะไรต่างๆนะก็ไม่เหมาะไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งนะเพราะว่า ขาดการยอมรับเนาะขาดการยอมรับก็เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไม่เคยเปิดทางให้ นะไม่เคยเปิดทางให้ แล้วก็นอกจาก เก็บภาพบันทึกเท่าที่ทำได้นะเท่าที่ทำได้ตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมตามวันเวลาที่เป็นอยู่ตามวันเวลาที่ทำได้นะทุกท่าน อันนี้ก็เพื่อนะเก็บสาระประโยชน์ ธรรมะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและกับประเพณีวัฒนธรรม วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชุมชนประเพณีที่ชุมชนแสดงออกมา ก็บางครั้งบางคราว การออกเพลงของคนอื่นมาลงก็กลัวละเมิดลิขสิทธิ์นะก็เลยแต่งเพลงไปหลายเพลง ก็มีนักร้องจิตอาสา จิตอาสา ทำบุญอย่างแท้จริงร้องฟรีร้องฟรีคือซีรุนอุ่นใจ ก็ร้องเพลง Wat Salaonakok ร้องเพลงชวนเที่ยวเมืองกุขันซึ่งแต่งขึ้นเอง ร้องเพลง สนอวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเพลงเป็นเพลงภาษาเขมรนะภาษาเขมรแล้วก็อีกหลายๆเพลงเนาะ นี่ก็คือทำ บันทึกเป็นสื่อนะในลง ยูทูบ เพื่อ ป้องกันเนาะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะเพลงของค่ายอื่นท่านอื่นนะก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เพลงไหนบ้างมีลิขสิทธิ์เพลงไหนบ้างไม่มีลิขสิทธิ์นะก็ เลยป้องกันแล้วบางทีก็ใช้เพลง ของ Wat Salaonakok ประจำช่องนะแล้วก็เพลงอื่นที่แต่งขึ้นเองแล้วก็ให้ เจ้าของห้องอัดร้องให้บ้างแล้วก็ นักร้องจิตอาสาบ้างนะก็เป็นเพลงนะ ก็ หลายเพลงนะก็ถ้า นักร้องหรือนัก ดนตรีนะจะเอาไปใช้นะก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเพื่อประโยชน์ ส่วนรวมนะเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนทั่วไปนะก็ บางทีก็อาจจะฝากชื่อฝากเสียงไว้นะ นี่ก็เพลงก็มีหลายเพลงก็ติดตามดูทางช่อง ยูทูป Wat Salaonakok นะทุกท่าน นี่ก็คือเราทำนะ ตามราคาที่ทำได้ไม่มีเงิน จ้างเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกับค่ายใหญ่ๆเนาะอันนี้ก็เพื่อบันทึกไว้ เอาปัญญาที่เราคิดได้ประพันธ์ได้เรียบเรียงได้นะบันทึกแล้วก็ให้ นักร้องจิตอาสาร้องบันทึกเอาไว้ลง ยูทูป นะเพื่อใช้ ในการโปรโมทช่องเพลงประจำช่องก็มีนะในส่วนนี้ แล้วก็การทำช่อง ยูทูป นะก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะลงทุน คือหนึ่งก็คือลงทุนด้วยตัวเองนะก็คือตัวเองต้องไปถ่าย งานต่างๆก็ต้องไปถ่ายเอง ใช้คนอื่นไปถ่ายนะถ่ายได้ไหมถ่ายได้แต่ว่ามาดูภาพที่เขาถ่ายก็ บางทีก็หัวขาดบางทีก็ ขาขาขาดแล้วก็บางทีก็เอียงไม่ตรงอะไรบ้างมืดบ้างอะไรบ้าง ก็เลยต้องถ่ายเองนะก็การลงทุนแต่ละครั้งนะก็ไปถ่ายหนึ่งก็คือ น้ำจิตน้ำใจคนขับรถสองคือเติมน้ำมันสามก็อาหารการกินระยะเดินทาง ที่ไปไกลที่สุดก็คือไป จังหวัดนครพนมนะนครพนม ก็ลงทุนสี่ห้าพันลงทุนสี่ห้าพัน ก็แล้วก็ สี่ห้าพันนะเพราะว่าไปทั้งคนอยู่การอยู่การกินคนขับรถเติมน้ำมันรถ ก็กว่าจะได้คลิปหนึ่งแล้วก็ไปสกลนครเนาะไป เต่างอยไป วัดถ้ำผาเด่นนะผาเด่นนะก็ลงทุนเนาะ ถือว่าสี่ห้าพันทีเดียวนะก็นะก็เพื่อ ไปดูไปเที่ยวเนาะการพัฒนาแล้วก็ลงทุนเดินทางไปแล้วก็ไปมุกดาหารวัด ภูมโนรมนะภูมโนรมก็ไปก็ลงทุนเยอะนะลงทุนเยอะกว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งมานะก็ไม่มีสปอนเซอร์ใดนะก็ต้องลงทุนด้วยตัวเอง แล้วก็ถ้าไปถ่ายหลายที่หลายแห่งนะก็ ไปแต่ละครั้งนะก็อย่างน้อยก็งบ สามพัน ขึ้นไปนะถ้าถ้าไปไกลๆเช่นไป ทางกันทรลักษ์ไปผาหมออีแดงนะไปผาหมออีแดง อันนี้ก็ไปเช้าเดียวนะไปเช้าหนึ่งนะก็ ลงทุน สามพัน นะลงทุน สามพัน ได้มาสักสองคลิปนะก็ ลงทุนเองทั้งหมดนะก็ อีกอันหนึ่งก็ที่ลงทุนก็คือ ระบบการตัดต่อระบบการตัดต่อก็ต้องใช้แอปในการตัดต่อเช่นแอปที่ใช้อยู่คือ KineMaster และแอปตัดต่อก็คือ หลายแอปเนาะนะอันนี้ก็ต้องลงทุนซื้อแอปเขาเป็นปีบ้างเป็นเดือนบ้างนะก็ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังนะก็ อันนี้ก็คือความเป็นมาเป็นไปเนาะหลังจากที่ได้สร้างช่อง ยูทูป ในช่วงโควิดเนาะ ไม่ได้ไปไหนก็ดูช่อง ยูทูป ช่องอื่น เราก็ดูแล้วก็เมื่อดูกันแล้วก็มีแรงบันดาลใจมีแรงบันดาลใจเมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เนาะคศ ก็เปิดช่อง YouTube มานะก็ จนถึงวันนี้ก็ วันที่เนาะวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะ สองพันยี่สิบสี่ คศนะ ก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก็ถือว่ามีพลังกำลังใจเนาะ ทำให้เรานั้นช่องของเรานั้นเติบโตอีกช่องหนึ่งนะ ก็ถึงจะไม่มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายแต่ก็ได้ทำสิ่งที่ดีที่งามบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ให้ลูกให้หลานได้ดูได้ศึกษาเรียนรู้และก็ได้ชม กับกาลเวลาที่ผ่านไปว่าเราได้ทำอะไรบ้างบันทึกอะไรบ้างนะก็ ทั้งชุมชนสังคมวัดบ้านโรงเรียนนะการคณะสงฆ์การบ้านนะก็คือชุมชน ก็บันทึกไว้เท่าที่จะทำได้นะที่จะทำได้ แล้วก็ผ่านการตัดต่อมาอย่างดีนะตัดต่อมาอย่างดีก็ตรงไหนที่ไม่ชัดเราก็ใช้การบรรยายเอา ตรงไหนที่ยาวเราก็ใช้ตัดเพื่อกระชับเวลาหนึ่งคลิปไม่เกินสิบนาทีนะหนึ่งสิบนาทีเกินบ้าง อันนั้นก็คือพยายามที่สุดแล้วนะก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ดูผู้ชมนะสำหรับ ในช่วงนี้ก็นะก็ ขอขอบคุณเนาะสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe นะ จากช่องของช่อง YouTube Wat Salaonakok ที่ผู้ติดตามมาตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีนะก็ได้ หนึ่งพัน Subscribe ถือว่า เป็นการ เป็นอะไรเป็นการเติมพลัง แรงพลังให้มีพลังกำลังใจที่จะทำต่อไปจะเก็บมาจะทำสาระดีๆให้ ออกสู่สาธารณชนให้เกิดประโยชน์ให้เกิดปัญญากับท่านทั้งหลายโดยแท้จริงนะเพื่อความสุขความเจริญ ของเราท่านทั้งหลายก็ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นให้เราท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญอย่าลืมเนาะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกด Subscribe คือกดติดตามแล้วก็กระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ๆมาก็จะได้ปรากฏต่อ ช่อง YouTube ของท่านแล้วก็จะได้กดดูกดชมได้นะสำหรับช่วงนี้ก็ ขอพบกับท่านทั้งหลายและขอบคุณเนาะสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe สำหรับผู้ติดตามช่อง YouTube วัดสลาไว้นาก๊อกไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะทุกท่านทุกคน ขอบคุณและขอบคุณ